ครับขบวนแห่เจ้าครับไอ้สดุดีเจ้าของเริ่ม เข้ามาแล้วนะครับ
ขบวนแห่
เมืองแล้วนะครับ
เครื่องยศของพระประทุมวรราชสุริยวงษ์ ที่เดินทางมาจากวัดหลวง ขณะนี้ก็ได้เข้ามาในบริเวณทุ่งศรีเมือง ทางด้านศาล จังหวัด งานพิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรม พระประทุมวรราชสุริยวงษ์เจ้าคำผง วงดนตรีจากราชภัฏอุบล คณะวัด มหาวนาราม คณะกรรมการและชุมชนวัดป่าใหญ่ ชมรมอดีตข้าราชการครู โรงเรียนเบญจมมหาราช
ส่งตัวแทนไปแล้วส่งตัวแทนไปเดินค่ะ ส่งตัวแทนไปเดินให้แล้ว
เห็นแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะ
เครือญาติสุวรรณโกฏ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
คือโชคดีถือคุ้มพอดีวันนี้
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ สทวท.Ubon Ratchathani
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ แล้วก็ถวาย หาเงิน ในลำดับสุดท้ายนะครับ วางข้างๆด้านขวาลูกวาง ครับหันดอกไม้ไปหาพระนะ อันประเพณีสืบสาน ขนบธรรมเนียมพี่น้องชาวอุบลเราต่อไปก็พวกเขาเหล่านี้แหละนะครับ นะฮะ เห็นน้อยๆก็จดจำไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้โรงเรียนเบญจมมหาราชแน่นอนนะครับสีเขียวสีแดง นะครับลุกหลุกขวาหันครับ นะครับชั้นปีไหนนอนี่ ปีหนึ่งนะครับโอ้ สวยงามครับสวยงามครับครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญไว้นะครับภาพเมื่อกี้นะภาพเมื่อกี้นะครับเรียนเชิญนะครับที่ทอดผ้าเมื่อกี้นะครับ เอาพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้ภาพสวยๆนะครับ ครับถวายบาตรก่อนนะครับช่วยกันก็ได้ครับช่วยกันเข้าไปถวายอีกก็ได้ครับเข้าไปอีกก็ได้ครับคุณแม่ครับ ยกบาตรยกปิ่นโตนะครับยกบาตรยกปิ่นโต แล้วก็เครื่องไทยธรรมนะครับ
หาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาเท ยะคามภาวะสาพิติโย วิวัชชันตสะปะโร วินาสตมาเตภวะปันตรา ภา รังสัพพพุทธานุภา นะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพ ราคันตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธา
วางขันหมากเลยตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีอยู่2ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกประกาศ ความพร้อมด้านพิธีกรครับเชิญครับ
เชิญสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญวิทยาลัยพยาบาลอุบลราชธานีสังฆสิทธิประสงค์ครับ สารนำหอยหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาครับ ตรงอาจารย์สุรัตน์เลยนะครับ
ลูกหลานเจ้าคำผง
ค่ะหน่วยงานที่ได้เรียนเชิญตั้งขบวนนะคะให้ท่านได้รอขบวนอยู่ที่ท่านอาจารย์สุรัตน์นะคะ
กำลัง เข้าไปวางขันหมากเบง
หน่วยงานต่อไปค่ะเรียนเชิญอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
ต่อไปขอเรียนเชิญสำนักงานการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานีครับ
วางพานสองต่อเลยนะครับพร้อมครับ5 4 3 2 1พร้อม ขวาหันครับ พร้อมกันมากครับแถวหลังครับนิ่งก่อนนะครับเชิญไอ้แถวหลังนิ่งเดี๋ยวจะบอกครับ เดี๋ยวแถวหลังมาเซตก่อนนะครับสวยๆก่อนขึ้นมาครับให้ครบครับเตรียมพร้อม1 2 3เคารพครับ วางพานหนึ่งครับวางพานหนึ่ง วางพานสองต่อเลยนะครับ ถอยหลังไปนี้หนึ่งสักครู่นะครับใจเย็นครับ ครู่นะครับ1 2 3ครับ
หน่วยงานที่นะครับอำเภอวารินชำราบครับขอเรียนเชิญครับ
เรียบร้อยครับ รอสักครู่ครับเรียบร้อยครับ
อำเภอวารินชำราบครับ นำโดยท่านนายอำเภอวารินชำราบครับ
นิ่งก่อนนะครับนิ่งก่อนรอแถวหลังสักครู่นะครับนับ นิ่งก่อนครับ1 2 3ถวายความเคารพครับพร้อม ครับ วางเลยครับวางหนึ่ง ครับ วางพานสองครับ นิ่งๆครับทยอยวางพร้อมครับ1 2 3เคารพครับโอเค วางต่อเลยครับ
เรียนเชิญอำเภอวารินชำราบค่ะ
ขวาหันครับ
9 กลุ่มลูกหลานเจ้าเมืองเพชรนครเชิญครับ
ครับจังหวัด Ubon Ratchathani นั้นมีงานประเพณีที่สำคัญอยู่หลายงานครับงานที่สำคัญระดับประเทศก็คืองานประเพณีเทียนพรรษาซึ่งจัดในเทศกาลฤดูกาลเทศพรรษาส่วนงานหนึ่งที่รองลงมาที่จังหวัดหรือไม่ใช่เรียกงานรองก็ได้เป็นงานถัดมาก็คืองานที่ชาววนล้อมรวมเป็นดวงใจเพื่อสักการะหรือบวงสรวง
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ
สดุดีวีรกรรมพระปทุมราชสุริยวงศ์ ซึ่งตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายนของทุกปี
ลำดับที่ 20 ครับ ขอเชิญ
หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะบวงสรวงอนุสาวรีย์เจ้าคำผงบวงสรวงมาแต่เมื่อไหร่จริงๆแล้วอนุสาวรีย์นี้สร้างเมื่อปี 32 แล้วก็เริ่มบวงสรวงเมื่อปี
สโมสรไลออนศรีนครอุบล ราชธานี สโมสรไลออน ศรีนครอุบลราชธานี เชิญครับ
2538 เป็นต้นมาครับคือ 20 กว่าปี นี่ก็คือหลายท่านอาจจะบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบจริงๆก็คือข่าวสารนี้ก็เริ่มกระจายไปแล้วเพราะเราหลอมรวมกันทั้ง
สโมสรไลออนศรีนครครับเชิญครับ
3 จังหวัดนะครับคือเมืองอุบล ประกอบไปด้วยอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธรครับ3จังหวัดวันนี้จะมีตัวแทนจากจังหวัดทั้ง3จังหวัดนี้มาร่วมงานด้วยทุกปีงานนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ว่าการจังหวัดจะเป็นผู้นำ
เชิญกลุ่มลูกหลานเจ้าเมืองยโสธร
ในการจัดงานไม่ว่าอัญเชิญรูปหล่อเหมือนเจ้าคำผงหรือว่าขบวนเครื่องยศต่างๆรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรวมทั้งเชื้อสายตระกูลต่างต้องมีการ
ลำดับที่ 21 อำเภอม่วง 30 ครับ
เรียกว่าจัดลำดับผังผู้เดินจากวัดหลวงมาถึงนี่ให้ดี
ขอเรียนเชิญลำดับที่ 21 อำเภอม่วง 30 ครับเชิญครับ
นั่นก็คือความสำคัญจากนั้นก็มีพิธีสักการะโดยการวางขันหมากเบงซึ่งเป็นไปตามประเพณีนะครับ สำหรับเครื่องยศเจ้าเมืองนั้นเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีการอัญเชิญแบบนี้ก็นำเรียนว่าท่านต้องไปดูรายละเอียดครั้งหนึ่งว่าเครื่องยศเจ้าเมืองสำคัญอย่างไรกับเมืองอุบลราชธานีเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังแต่สำคัญที่สุดทุกคนในอุบลราชธานีเป็นลูกหลานเจ้าคำผงต้องมาสักการะทุกวันที่
เชิญสโมสรไลออนสิงห์นครอุบล
10 พฤศจิกายนครับ
ลำดับที่ 22 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
คณะตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุบลราชธานี วางขันหมากเบง
เทศบาลนครอุบลราชธานีขอเรียนเชิญครับ
ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วางขันหมากเบง
เชิญมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะเชิญค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีขอเรียนเชิญครับ
วางขันหมากเบง คณะจากเทศบาลนครอุบลราชธานี นำโดยท่าน นายกเทศมนตรี วางขันหมากเบง
บอกครับ
กองบินที่ 21 อุบลราชธานี
เชิญกรมทหารราบที่ 6 ค่ะ
ราบที่ 6
เชิญตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ มณฑลทหารบกที่ 22 อุบลราชธานี
เชิญศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอเชิญศาลแขวงอุบลราชธานีค่ะ
ต่อไปเป็นศาลแขวงจังหวัดอุบลราชธานี
หน่วยงานราชการใดที่ยังไม่ได้ เข้าไปวางขันหมากเบ่งนะครับโปรดแจ้งด่วนนะครับจะเหลือหน่วยงานสุดท้ายก็คือสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ดีครับ
ศาลจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเหล่ากาชาด จังหวัดอุบลราชธานี